ยาดมหงส์ไทยเผชิญกับข่าวสารที่ทำให้คนให้ความสนใจมากขึ้น ซึ่งเริ่มจากกรณีที่มีการพบปัญหาจุลินทรีย์ในยาดมะสมุนไพรสูตรสองล็อตที่ สามร้อยสามสิบสอง และการลักลอบผลิตสินค้าโดยไม่ได้รับอนุญาตทำให้เกิดความสงสัยว่าสถานที่ผลิตของหงส์ไทยมีปัญหาหรือไม่ นายธีรพงษ์ระบือธรรมเจ้าของบริษัทสมุนไพรไทยหงส์ไทยจำกัดเปิดเผยว่าสถานที่ผลิตยาดมะและบรรจุขวดทุกขนาดอยู่ที่พุทธมณฑลสายสองซึ่งได้รับอนุญาตให้ผลิตยาแต่ยังไม่ได้รับอนุญาตให้ติดสติ๊กเกอร์และแพ็คโหลเนื่องจากสถานที่เล็กและไม่สามารถขยับขยายได้ โรงงานใหม่ที่สร้างเสร็จแล้วที่พุทธมณฑลสายสี่จะมีความสามารถในการผลิตและบรรจุขวดได้ดีกว่าสถานที่เก่าแต่ยังไม่ได้รับใบอนุญาตซึ่งนายธีรพงศ์กล่าวว่าการทำธุรกิจไม่ใช่แค่ได้รับใบอนุญาตแต่ต้องทำให้คุณภาพของสินค้าได้รับการยอมรับและให้ลูกค้าประโยชน์สูงสุด นายธีรพงศ์ยังเผยว่าตนเป็นผู้บริหารหงส์ไทยคนเดียวทุกเรื่องมาตลอด ยี่สิบ ปี ซึ่งมีเรื่องที่ไม่รู้และไม่เข้าใจแต่ตนไม่เคยหยุดงานและพยายามเรียนรู้และทำให้ดีขึ้น เมื่อถูกถามว่าอยากเลิกหรือไม่ก็ตอบว่าท้อและเครียดมาก แต่เมื่อตื่นมาแล้วก็เหมือนคลายไปแล้วสมองก็บอกให้ทำต่อไปจึงไม่มีความรู้สึกที่จะหยุดงาน สำหรับกรณีที่พบว่าญาติมหงไทยมีการปนเปื้อนจุลินทรีย์หลังจากที่สทน.ติดต่อมาเพื่อให้ความช่วยเหลือในการฆ่าเชื้อจุลินทรีย์ในสมุนไพรที่อยู่ในขวดซึ่งนายธีรพงศ์กล่าวว่าตนไม่เคยรู้เลยว่าสทน.ทำหน้าที่อะไรแต่หลังจากนี้จะเอาผลิตภัณฑ์ทุกชิ้นไปฆ่าเชื้อจุลินทรีย์ที่สทน.เพื่อให้ได้รับใบรับรองว่าญาติมาทุกขวดปลอดภัย แต่ที่น่าสนใจคือการที่สถานที่ผลิตยังไม่ได้รับอนุญาตให้ติดสติ๊กเกอร์และแพ็คโหลซึ่งนายธีรพงศ์กล่าวว่าสถานที่ผลิตเป็นสถานที่สะอาดแต่ยังไม่ได้รับอนุญาตทำให้เกิดความสงสัยว่าจะมีผลกระทบต่อการขายหรือไม่ทำไมสถานที่ผลิตถึงยังไม่ได้รับอนุญาตในเวลานี้ทำไมต้องรอไปติดสติ๊กเกอร์และแพ็คโหลอีกที่ คำตอบจะอยู่ที่ไหน คุณคิดยังไงกับเรื่องนี้คิดว่ามีผลกระทบต่อการขายหรือไม่มีความคิดเห็นอะไรให้เพื่อนๆได้ร่วมพูดคุยกันได้บ้างไหม